พลตำรวจเอกวสิษฐเดชกุญชร ซึ่งออกมาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก และเป็นข่าว โดยเฉพาะกล่าวหา ทั้งพันตำรวจโททักษิณว่าเป็นหัวหน้าอาชญาอาชญากร ซึ่งเรื่องนี้ผมขอปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริง รวมถึงกล่าวหานางสาวยิ่งลักษณ์ ว่าเป็นนายกรัฐมนตรีหุ่นเชิด ซึ่งขอปฏิเสธก็ผมก็ขอปฏิเสธอีกว่าไม่เป็นความจริง วันนี้ใครก็รู้ว่าพันตำรวจพันพลตำรวจเอกวสิษฐเดชกุญชรนั้น มีความคิด อยู่ในขั้วไหน ถามว่าถ้ารัฐบาล เขาเองก็ยืนยันโดยเฉพาะนายกว่าท่านไม่ได้เกี่ยวข้อง ไม่ได้อยู่เบื้องหลัง ในการพิจารณาพรบพรบนิรโทษกรรมเป็นเรื่องของสมาชิกฝ่ายนิติบัญญัติ และวันนี้ เมื่อมีสมาชิกฝ่ายนิติบัญญัติทั้งรัฐบาลรวมทั้งฝ่ายค้านอย่างภูมิใจไทยเขาเห็นด้วย แต่สิ่งที่ พลตำรวจเอกวสิษฐเดชกุญชรออกมากล่าวหาโดยเฉพาะยังย้ำคำเดิมแบบแนวเดียวกับประชาธิปัตย์ ว่ารัฐจะต้องคืนเงิน สี่หมื่นหกพัน ล้าน ที่ยึดจากพันตำรวจโท พันตำรวจโททักษิณและต้องชำระดอกเบี้ยให้ด้วยรวมแล้วเป็นเงินไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น ล้านนี่คือคำพูดของนายอภิสิทธิ์ ผมไม่แปลกใจครับ ว่าวันนี้ พลตำรวจเอกวสิษฐเดชกุญชรที่ท่านอ้างว่าท่านอายุแปดสิบแล้วไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองเนี่ยเคยมีตำแหน่งสำคัญ คำพูดของท่านไม่ต่างกับสมาชิกประชาธิปัตย์นะครับ แล้วที่สำคัญกลับไปกล่าวหารัฐบาลกล่าวหาพันตำรวจโททักษิณโดยเป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริงกล่าวชื่นชมประชาธิปัตย์ว่าเป็นการทำหน้าที่ฝ่ายค้านอย่างเต็มความภาคภูมิ โดยค้านทั้งรัฐธรรมนูญค้านทั้งพรบนิรโทษกรรมนี่คือสิ่งที่ผมมองว่าเหมือนคนกลุ่มเดียวกัน ยกยอกันเอง แต่ผมแปลกใจว่าสิ่งที่เมื่อมีการรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สี่เก้า พลตำรวจเอกวสิษฐเดชกุญชรเนี่ยท่านอยู่ที่ไหน ท่านหายหัวไปไหนครับไม่เคยมาต่อต้านไม่เคยมาแสดงความคิดเห็น วันนี้ผมจึงไม่อยากให้ เครือข่าย อย่างพลตำรวจเอกวสิษฐเดชกุญชรมากล่าวหา นางสาวยิ่งลักษณ์ว่าเป็นรัฐบาลหุ่นบ้างเป็นนายกหุ่นบ้างกล่าวหา พันตำรวจโททักษิณรวมถึงกล่าวหาสมาชิก ฝ่ายนิติบัญญัติที่เขาเห็นด้วยกับเสียงข้างมากเนี่ย นะครับแล้วไปชื่นชมฝ่ายค้าน ประชาธิปัตย์ผมมองว่านี่คือการลักษณะการออกมา ให้ข่าวหรือการแสดงความคิดเห็นอย่างไม่เป็นกลางทางการเมืองเป็นการเลือกปฏิบัติผมมองว่าสิ่งเหล่านี้ อยากให้ พันตำรวจพลตำรวจเอกวสิษฐเดชกุญชรนะครับซึ่งท่านก็บอกว่าอายุมากแล้วควรเข้าวัดฟังธรรม แล้วทำใจให้เป็นกลางครับเพราะศาสนาพุทธเวลาเขาทำเขาสอนเนี่ยพระพุทธองค์สอนให้เราเป็นกลาง แล้วคิดอย่างเป็นกลางแต่วันนี้ท่านยังมีคติเหมือนลักษณะ ให้สัมภาษณ์ ไปในแนวทางเดียวกับ ฝ่ายค้านประชาธิปัตย์เหมือนคุณอภิสิทธิ์ยังไงอย่างนั้น นะครับผมก็ไม่แปลกใจว่าสิ่งเหล่านี้ที่เขาออกมากล่าวหาโดยเฉพาะทั้งฝ่ายค้านประชาธิปัตย์และกลุ่มเครือข่ายเป็นสิ่งที่ ขัดแย้งกับข้อเท็จจริงนะครับและก็บิดเบือนข้อเท็จจริงนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ผมเรียกร้องให้พันพลตำรวจเอกวสิษฐเดชกุญชรนะครับ ควรหยุดออกมาวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ควรจะวิพากษ์วิจารณ์โดยให้ความเป็นธรรมกับรัฐบาล รวมให้ความความเป็นธรรมกับท่านนายกยิ่งลักษณ์และพันตำรวจโททักษิณ นะครับรวมทั้งสมาชิกฝ่ายนิติบัญญัติที่เขาเห็นด้วยกับเรื่องนี้อย่าลักษณะเหมือนยึด อัตตายึดตัวเองเป็นที่ตั้งนะครับแล้วเอามือไปกล่าวหาคนอื่นโดยไม่ให้ความเป็นธรรมเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องครับ